หลายคนนะคะอยากจะมียอดเพิ่มขึ้นแต่มีงบยิงแอดจำกัดเลยต้องมาหาทางในการที่จะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ เพราะรู้ว่าการสร้าง Personal Branding นะคะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้คุณประหยัดงบโฆษณามากๆ และหลายคนนะคะติดอยู่ สอง ปัญหาใหญ่ค่ะ ที่ไม่ยอม move on ไม่ยอมเดินต่อ ไม่ยอมออกมาสร้าง Personal Branding บนโลกออนไลน์ค่ะปัญหาอะไรบ้างและเราจะมีทางแก้วิธีคิดอย่างไรนะคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ข้อแรกนะคะ คนที่จะเริ่มขึ้นมาสร้างตัวตนหรือสร้าง Personal Branding เขามีเป้าหมายไม่ชัดเจนค่ะ การที่คุณมีเป้าหมายไม่ชัดเจนและเป้าหมายคุณเนี่ยยังรอได้อะเข้าใจไหมคะว่ายังรอได้คืออะไร หมายความว่าวันนี้นะคะ ถ้าคุณอยากที่จะสร้างธุรกิจของคุณเนี่ย แต่คุณยังไม่อยากที่จะทำมัน ยังไม่กล้าที่จะลุยทำมัน นั่นก็คือคุณยังมีเป้าหมายไม่ชัดเจน หรือเป้าหมายของคุณไม่รีบร้อนนั่นเอง หลายคนนะคะที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเขาไม่คิดอะไรเยอะเลยเนี่ย บอกให้ออกมาสร้างตัวตนออกมาให้ความรู้ออกมาให้คุณค่านะคะ เขาก็ลงมือทำเลยทันที เพราะว่าเขาอาจจะมีเป้าหมายที่มันรอไม่ได้อะเป้าหมายที่รอไม่ได้ เช่น หลายคนอาจจะมีภาระหนี้สิน หรือหลายคนอาจจะเห็นหน้าลูก เห็นหน้าคุณพ่อคุณแม่แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากที่จะดูแลเขาได้อย่างเต็มที่ เอ๊ะ และการที่ลุกขึ้นมาสร้างตัวตนมันช่วยอะไรในธุรกิจเราได้อย่างแน่นอนนะคะ เขาเลยทำแบบปิดเครื่องชนทำแบบเผาสะพานค่ะทำแบบไม่คิดอะไรเลยนะคะ ไม่มีอะไรรองไว้ข้างหลังนั่นก็คือทำทำทำไปข้างหน้าอย่างเดียว แต่กับอีกหลายคนที่เรายังมีเวลาช้าเอิงเอยนะคะ เรายังมีเวลาคิด เรายังมีเวลาไม่รีบ ความไม่รีบเนี่ยมันเลยทำให้เป้าหมายของคุณนั่นแหละ คือความไม่ชัดเจน เพราะว่าคุณทราบไหมคะว่าการสร้าง Personal Branding มันต้องใช้เวลา บางคนใช้เวลาเป็นหลักเดือน หลักปีและหลายปีกว่าจะทำให้คนเชื่อมั่นว่าคุณเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นจริงๆ นี่คือทุกอย่างต้องใช้เวลา ดังนั้นเองเนี่ยคนที่เขารีบทำคนที่เขารีบลุย เขารู้ค่ะว่ามันใช้เวลา แต่ส่วนของคนที่ไม่รีบเราไม่สามารถบังคับใครได้นะ ดังนั้นเองเนี่ยจะทำตอนไหนก็ได้ค่ะ แล้วก็เป็นเป้าหมายที่คุณรีบหรือเปล่า เป็นเป้าหมายที่คุณต้องการที่จะได้มันมาจริงๆในเวลาอันรวดเร็วหรือเปล่านะคะ เพราะหลายคนอาจจะไม่รีบ จึงทำให้การทำงานเนี่ยการสร้างตัวตนเนี่ยมันไม่มีระบบไม่มีระเบียบ ไม่มีขั้นไม่มีตอนนะคะ ไม่มีไทม์ไลน์ที่แน่นอน ไม่ยอมตั้งเวลาตัวเองนะคะ ว่าวันนี้เราจะต้องพูดกี่คลิป วันนี้เราจะต้องตัดคลิปเองยังไงนะคะ เอาลง YouTube สัญญากับตัวเองได้ไหมว่าหนึ่งอาทิตย์ต้องลงหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ นี่คือเป็นการทำงานนะ เราต้องมีไทม์ไลน์ ดังนั้นการทำงานทุกอย่างมันอยู่ในการที่คุณเนี่ยค่อยๆ plug in แล้วก็ไปสู่เป้าหมายของคุณ เป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ จะทำให้คุณเนี่ยเดินไปอย่างมั่นใจค่ะ ดังนั้นคนที่ยังไม่ลุกขึ้นมาสร้างตัวตน คนที่ยังไม่มั่นใจว่าเราจะลุกขึ้นมาทำได้จริงหรอนะคะ นั่นก็คือการที่เราเองอาจจะยังไม่มีเป้าหมายชัดเจนมากพอนะคะ เรื่องนี้เราต้องกลับไปคุยกับตัวเองให้แน่ใจนะคะว่าเราทำวันนี้ไม่ได้เกิดผลพรุ่งนี้ค่ะ เราทำวันนี้อาจจะเกิดผลอีก สามถึงหก เดือนหรือ เก้า เดือนข้างหน้า ดังนั้นคุณจะทำวันนี้หรือรอให้เกิดเหตุการณ์ก่อนแล้วค่อยทำถึงเวลานั้นอาจจะไม่ทันก็ได้ ข้อที่สองค่ะ คุณสนใจคำพูดคนอื่นมากเกินไปค่ะ ว่าคนนั้นจะพูดถึงคุณยังไง คนนี้จะพูดถึงคุณยังไง คุณสนใจเสียงภายนอกมากเกินไปค่ะ คุณสนใจกับคอมเมนต์ที่จะเกิดขึ้น คุณสนใจกับสิ่งที่คนข้างนอกจะบอกคุณนะคะ คุณแคร์คนข้างนอกมากเกินไป วันนี้นะคะ หลายคนที่ลุกขึ้นมาสร้างตัวตนเขาต้องมั่นใจในตัวเองค่ะว่าวันนี้ฉันตั้งใจที่จะมอบคุณค่าให้กับคน ความรู้ที่เรามีเชื่อสิว่าสิ่งที่เรามีประสบการณ์ที่เรามีเนี่ยถ้าคนที่ฟังเรานะคะ เขาต้องได้อะไรไปไม่มากก็น้อยอย่างแน่นอน เราเองค่ะ เราทำอยู่บนความตั้งใจนะคะ ตั้งใจดี ตั้งมั่นดี ดังนั้นเราทำในสิ่งที่ถูกต้อง เราไม่ได้ไปขโมยไปคดโกง หรือไปล่อลวงใครถูกไหมคะ เรามีแต่ให้กับให้ ดังนั้นเองเนี่ยเราต้องคุยกับตัวเองให้รู้เรื่องเช่นเดียวกัน อย่าไปฟังเสียงข้างนอกค่ะ ฟังเสียงหัวใจตัวเองค่ะ ว่าวันนี้คุณจะทำเพื่ออะไร แล้วคุณทำสิ่งนี้มันเติมเต็มใจคุณมากน้อยแค่ไหนนะคะ อย่างวันนี้จอยรินเนี่ยขึ้นมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการตลาดออนไลน์ จอยรินเชื่อว่าประสบการณ์ สิบสาม ปีที่จอยริน train และจอยรินอยู่ในโลกออนไลน์มา และใช้โลกออนไลน์มาอย่างจริงจัง จอยรินมีเทคนิคมี trick ดีๆ ที่จะให้ทุกท่านเนี่ยในการที่จะนำไปเป็น mindset เป็น how to หรือเป็นกลยุทธ์ต่างๆ ที่จะปรับใช้กับธุรกิจของทุกท่านได้นะคะ เพราะว่าสิ่งที่จอยรินบอกเนี่ยมันเป็นจากประสบการณ์จริง เกิดจากประสบการณ์ที่จอยริน training ลูกศิษย์มา แล้วก็มาบอกคุณ มันคือทางลัดที่จะช่วยให้คุณเนี่ยเดินไปในธุรกิจบนโลกออนไลน์เนี่ยได้อย่างง่ายมากขึ้น ดังนั้นเองเนี่ยจอยรินไม่ได้สนใจคำวิพากษ์วิจารณ์จอยรินสนใจตัวเองว่าวันนี้เราจะพูดเรื่องอะไรให้กับคนที่มาติดตามเรา หรือคนที่เขาจะฟังคลิปเราเขาต้องได้อะไรบ้าง อย่างในคลิปนี้จอยรินอยากให้ทุกคนเนี่ยมั่นใจในตัวเองค่ะ มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็ลุยลงมือทำอย่างมีขั้นมีตอนนะคะ เพราะทุกอย่างมันคือกลยุทธ์ทางการตลาดค่ะ คุณเองต้องรู้จักวางระบบระเบียบของงาน การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์คุณจะสร้างไปเพื่อ support ธุรกิจตรงจุดไหนของคุณ หรือว่าคุณจะช่วยเสริมอะไรในธุรกิจของคุณ คุณก็ต้องวางกลยุทธ์ทางการตลาดให้อย่างแน่นอน ไม่งั้นเอง คุณไม่รู้ว่าคุณทำไปเพื่ออะไร คุณก็จะไม่มีกำลังใจในการทำวันนี้จะดีไหมคะ ถ้าคุณให้ความรู้ลงไปแล้วมีคนหนึ่งพิมพ์บอกคุณว่าโหยขอบคุณมากเลยความรู้ที่คุณให้เนี่ยมันดีมากๆ เขาเอาไปปรับใช้แล้วเขาสามารถที่จะทำให้ธุรกิจเขารันต่อได้ โอ้โห ถ้ามีคำพูดแบบนี้นะคะจรินดีใจมากๆ นั่นก็คือการที่เรากับเขาจะมาเจอกันได้ก็คือต้องเจอจากสื่อวิดีโอ หรือว่าสื่อออนไลน์ต่างๆ ที่เราทำออกไปในโลกออนไลน์ ดังนั้นวันนี้นะคะ คุณต้องขึ้นมาสร้างตัวตนมาบอกว่าคุณเนี่ยมีดีอะไร คุณเนี่ยมีความรู้ความสามารถอะไร และคุณสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้อย่างไรบ้าง สองข้อนะคะที่จรินเจอบ่อยมาก กับการที่หลายคนนะคะยังไม่เอาตัวเองขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ ยังไม่เอาตัวเองมาอยู่หน้ากล้อง แล้วก็กลัวนะคะที่จะสร้าง Personal Branding ออกไปยังโลกออนไลน์ ถ้าคุณนะคะไม่รู้ว่าตัวเองมีเป้าหมายอะไร หรือคุณไม่รู้ว่าจะทำไปเพื่ออะไร หรือรู้แล้วแหละแต่ไม่กล้าติดอะไรตรงไหนนะคะ มาทักพิมพ์ถาม คอมเมนต์ไว้ใต้ YouTube นี้ได้เลยนะคะ หรือถ้าเกิดใครนะคะอยากจะ private ก็สามารถที่จะมาคุย inbox ส่วนตัวได้ในเพจ และถ้าใครนะคะอยากติดตามเทคนิคดีๆทางการตลาดนะคะ ที่นำไปใช้ได้จริง ก็อย่าลืมกดติดตามเพจนี้ไว้นะคะ นักขายสายออนไลน์ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ